พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เห็นบ่ เขาเจ้ามาตัดหญ้านี่จากมันคันซั้นแฮงสิคักกว่านี้ ป๊าดพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ด กอใหญ่ๆนำกันเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ ป๊าดที่โต กองไว้พินก่อน ป๊าดที่โต เบิ่งแหน่พี่น้องงามงาม เบิ่งพี่น้องเอ้ย มันข่อยเว้าเป็นเด้พี่น้อง เอาอยู่หม่องเดียวนี่ก็เอาหนีบ่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดอกกันบานยายก็สิบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ เลือกเอาแต่ดอกตุ่มๆพี่น้อง มันเก็บเอาอยู่ตรงเป็นแปลนพี่น้อง มันจังบ่คันคายหญ้า <laughs> จังเก็บง่ายเนาะ โอ้โมเพิ่นอีก เบิ่งย่างไปพี่น้อง เบิ่งยายสิแพนให้เบิ่งก่อนจังเก็บเนาะแม่นหมดเด้พี่น้องนี่ เห็ดแนวเดียว เบิ่งพุ่น แม่นหมดพี่น้องเห็นบ่ แต่เห็ดแนวเดียวเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดนำกัน ยาโถ พี่น้อง ออกเป็นกอกอ ออกเป็นกอกอจ้าพี่น้อง เนาะ นี่ไงพุ่นน่ะ เห็ดเผิงบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่เห็ดดำนี่ล่ะจ้า พุ่นน่ะเป็นกอ เป็นกอจ้า เป็นกอพี่น้อง ออกเป็นกอเป็นพื้นอยู่มีแต่แนวเดียวหมดพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ เบิ่งแนวพุ่นน่ะ เบิ่งยายเก็บกองไว้พี่น้อง พุ่น เต็มอยู่พุ่นพอพี่น้องเอ้ย ปื้ยพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ เนาะอ่อนซ้อนคัก